กรมตำรวจพระองค์600ตอนนี้องค์6,000มี300องค์
ครับ ครับ
ขายตอนนี้ก็1.8
ครับ
ล้านมันรวยเพราะมันมีพระแต่ไม่ใช่รวยว่าไปหาพระมาได้ไม่ใช่
ครับ สุดท้ายหลวงพ่อเอีย
ครับ
ทำไมถึงให้หลวงพ่อเอียเป็นอีกหนึ่งพระในดวงใจ
คือหนึ่งเนี่ยผมเป็นลูกศิษย์ใกล้ชิดท่านบวชเณรให้ผม
อืม อืม
สองเนี่ยท่านก็คือพระองค์หนึ่งที่ทำให้ผมอะ รู้จักพระและรู้จักการเล่นพระ
ครับ
แล้วสุดท้ายเลยก็ผมประสบเหตุการณ์อะไรแปลกๆกับท่านเยอะ
ครับ
รถผมคว่ำรถผมชนรถผมไฟไหม้ผมไม่เป็นไรเลย
ครับ
ผมก็ต้องยกผลประโยชน์ให้กับครูบาอาจารย์ที่ผมแฝนผมคล้องเนี่ยแล้วแคล้วคลาดปลอดภัย
ครับ อืม
สภาพรถผมรถเบนซ์เนี่ยสมรรถนะมันสุดยอดแต่รถผมชนหรือรถผมตกถนนแต่ละทีเนี่ยแม่งต้องขายซากทิ้งอ่ะเพราะผมเป็นคนขับรถเร็ว
ครับ ครับ ครับ
107 108เนี่ยแล้วไม่ต้องพูดถึงอ่ะเวลาอุบัติเหตุมาไม่ทันได้เบรก
อืมอืม ครับ
รถแม่งเละเทะเลยขายซากทิ้งแต่ตัวไม่เป็นไรผมก็ต้องยกผลประโยชน์ให้หลวงพ่อผมที่คุ้มครองปกป้องผมมา
ครับ อื
และพร้อมกันนี้เวลาผมตกอับเนี่ยผมอยู่ในห้องพระผมก็บอกท่าน
ม ครับ
ว่าถ้ามัน